นายธนกรวังบุญคงชนะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่านายกรัฐมนตรีได้กำชับในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีให้จัดงานเทศกาลสงกรานต์อย่างระมัดระวังเป็นไปตามมาตรการของศบคและกระทรวงสาธารณสุขอย่างเข้มงวดย้ำว่าทุกคนต้องระมัดระวังตนเองอย่างเคร่งครัดซึ่งจะเป็นการป้องกันที่ดีที่สุดกว่ามาตรการใดๆโดยวันหยุดเทศกาลสงกรานต์ให้เป็นไปตามวันหยุดตามปฏิทินปกติโดยกระทรวงสาธารณสุขได้ออกมาตรการดูแลในช่วงวันหยุดไว้แล้วและจะประสานกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาและกระทรวงวัฒนธรรมในการจัดงานเทศกาลสงกรานต์อย่างปลอดภัยและจะนำเข้าสู่ที่ประชุมศบคในครั้งต่อไป
ให้จัดงานเทศกาลสงกรานต์อย่างระมัดระวังเป็นไปตามมาตรการของศบคและกระทรวงสาธารณสุขอย่างเข้มงวดทุกคนต้องระมัดระวังตัวเองอย่างเคร่งครัดซึ่งจะเป็นการป้องกันที่ดีที่สุดกว่ามาตรการใดๆทั้งสิ้น
นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขกล่าวถึงกรณีผู้ป่วยและผู้เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า เพิ่มสูงขึ้นว่าได้รับรายงานผู้ไม่ได้ฉีดวัคซีนเป็นจำนวนมากจึงได้กำชับกรมควบคุมโรคแยกประเภทการเสียชีวิตให้ชัดเจนพร้อมย้ำการใส่หน้ากากอนามัยโดยเฉพาะในจังหวัดแซนด์บ็อกซ์ต้องมีมาตรการที่ชัดเจนรวมทั้งขอความร่วมมือให้ผู้ประกอบการและทุกคนช่วยกันเมื่อพบผู้ที่ไม่สวมหน้ากากอนามัยโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวต่างชาติพร้อมย้ำว่านโยบายเจ็บป่วยฉุกเฉินวิกฤตมีสิทธิ์ทุกที่หรือยูเซปเจอจ่ายจบยังเหมือนเดิมซึ่งได้ลงนามประกาศแล้วพร้อมได้เสนอคณะรัฐมนตรีของงบประมาณที่จะมีการปรับโหมดค่าใช้จ่ายให้สปสช.จ่ายเงินให้โรงพยาบาลเอกชนได้เร็วขึ้นเพื่อให้การรักษากรณีผู้ป่วยรุนแรงสามารถเข้าโรงพยาบาลได้ทุกแห่ง
สิ่งที่มาเข้าครม.ก็คือมาของบประมาณในการดูแล ยูเซป Plus ยูเซป Plus ก็คือเหมือนเดิม ผู้ป่วยที่มีอาการรุนแรงฉุกเฉิน หายใจไม่ออกเขามีคุณสมบัติอยู่ หายใจไม่ออก หัวใจเต้นเร็วความดันสูง แล้วติดโควิดเนี่ย ก็เข้าโรงพยาบาลไหนก็ได้ เอกชนรัฐ
ด้านนายแพทย์สุวรรณชัยวัฒนายิ่งเจริญไทยอธิบดีกรมอนามัยกล่าวว่าสถานการณ์โควิดยังพบผู้ติดเชื้อรายใหม่สูงในกลุ่มหญิงตั้งครรภ์และหลังคลอด หก สัปดาห์เป็นกลุ่มที่ต้องเฝ้าระวังพิเศษเพื่อลดอัตราเสียชีวิตเนื่องจากข้อมูลระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ ถึง ห้า มีนาคมที่ผ่านมาพบมีการติดเชื้อในกลุ่มนี้สูงถึง สองร้อยยี่สิบสี่ รายติดเชื้อสะสม เจ็ดพันสองร้อยสิบ รายเสียชีวิต หนึ่งร้อยสิบ รายคิดเป็นร้อยละ หนึ่งจุดห้า ขณะที่อัตราเสียชีวิตหญิงตั้งครรภ์ที่รับวัคซีน สอง เข็มลดลงเกือบ สิบ เท่าเมื่อเทียบกับผู้ที่ไม่ได้รับวัคซีนซึ่งกระทรวงสาธารณสุขมีเป้าหมายให้ฉีดวัคซีนครบ สองแสนสี่หมื่น ราย ทั้งนี้การติดตามข้อมูลอาการไม่พึงประสงค์พบว่ามีอาการเช่นเดียวกับคนทั่วไปเช่นปวดมีไข้บวมบริเวณฉีดมีเพียงร้อยละสามมีรายงานอาการเกี่ยวกับครรภ์จึงอยากให้มั่นใจว่าการฉีดวัคซีนมีความปลอดภัยและขอเชิญชวนให้หญิงตั้งครรภ์ตามเกณฑ์เข้ารับวัคซีนเอกวิน กากะนิก รายงาน